เดี๋ยวจะพระทดลองด้วย มีโยมเขาแซวว่าไอ้น้ำสับปะรดเนี่ย พระทำแล้วหรือทำเป็นพิธีหรือเปล่า
น้ำอะไรนะ
น้ำสับปะรด ทำเป็นพิธีหรือเปล่าทำถ่ายคลิปเสร็จก็เสร็จแล้วก็เททิ้งไม่เคยเททิ้งเพราะพระเนี่ย เสียดายของทุกครั้ง เสียดายของทำแล้วก็พระชันทุกครั้งแหละก็ เราทำแล้วนะไม่ใช่ว่าทำเป็นพิธีเพื่อหลอกคนว่าเอ๊ะทำเสร็จแล้วก็ ถ่ายคลิปเสร็จเททิ้งไม่เคยพระทำแล้วก็ชันทุกครั้งเดี๋ยว
เสียของ
เสียของ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้ พระจะมาทำเนี่ยฮะ น้ำเคี่ยวนมสด ก็ วันนั้นพระไปดูคลิปที่อินเดียเขาจะทำน้ำเคี่ยวนมสด แบบโอ้คนต่อคิวกันเยอะเลยน้ำเคี่ยวนมสดเนี่ย แต่ประเทศไทยเราอ่ะจะเห็นเขาใช้แบบ น้ำเฮโรบอยนะ น้ำเคี่ยวเฮโรบอยแต่นี่พระไปเห็นอินเดียเขาจะใช้แบบนี้แบบนี้เลยแฟนตาแบบนี้เลยแต่เป็นขวดใหญ่เลยเสร็จแล้วก็ผสมนมข้นเนี่ยผสมไปแต่ ถ้าเราใช้ น้ำเฮโรบอยเนี่ย มันต้องใส่โซดาไปด้วย ใส่โซดาไปด้วยแต่แบบนี้ไม่ต้องใส่โซดามันมี นี่อยู่แล้วมันมีโซดาข้างในอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้มาทดลองทำดูว่า มันจะอร่อย แบบคนอินเดียเขาหรือเปล่า ที่เขาทำกันว่า เห็นคนต่อคิวกันเยอะเลยนะ มา เดี๋ยวอันนี้เอาแบบสำเร็จรูปนะแบบนี้เลย นมแบบนี้ ตอนแรกพระคิดว่าครีมล้างมือครีมทาผิว กลับแล้วกลับซะแล้วกลับเอาไปล้างมือแล้ว เดี๋ยววันนี้ลองดู อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นมนี้นะ จะหาไม่รู้มาออกสีมาแบบไหนหรือเปล่าแต่ที่ในคลิปอ่ะ ในคลิปที่เขาทำกันนะอินเดียเขาทำกันเป็นนมข้น สีขาวเลยหรือนมสดเลย แต่เราหาแบบนั้นไม่ได้ขี้เกียจก็เลยหาแบบนี้สตรอเบอรี่อย่าใส่เยอะนะใส่เยอะไม่ไหวเดี๋ยวเบาหวานเดี๋ยวเป็นเบาหวานยุ่งเลย นี่ น้ำเคี่ยวก็หาซื้อตามร้านมา จะเปิดผิดอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยววางๆครูซื้อไอ้ตัวเปิดใหม่ดีกว่าไหม เห็นเขาทำไม่ยากหรอกแต่เห็นคนต่อคิวกันเยอะนะ ที่อินเดียเนี่ยไปดูคลิปอินเดียมา คลิปนี้ เรากินคนเดียวไม่ได้ เราต้องมีผู้ช่วยช่วยกินกัน <laughs> ใช่ไหมครูนะอ้าวไม่แน่นะโอ้โห อาจจะอร่อย นะ เห็นคนต่อคิวกันเยอะเลยที่อินเดียเนี่ย เฮ้ยมันดูดีวะ อากาศ ร้อนๆแบบนี้ ดื่มอะไรที่ให้ชื่นใจหน่อย ร้อนมากเลย ตกกลางคืนมาก็อากาศแปรปรวน เห็นเขาบอกวันที่9วันที่10นี่ กรมอุตุเขาบอกฝนจะตกใช่ไหมแถบเราอะ เสร็จแล้วก็อุณหภูมิลดอีกสักหน่อย เฮ้ยดีไปแต่เคยเห็นแบบต่างประเทศอะเมือง กากาตาเนี่ยเขาจะ กิน นมข้นเนี่ยใส่โซดาแต่ นี่เราเคยเห็นแต่ นมข้นใส่โซดาใช่ไหมแต่ คนทำกันเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็มาทดลองทำแบบนี้ดู มันแปลกดี มันซีดูดีนะครูนะ มาเดี๋ยวได้เลยได้ที่แล้ว เอาแก้วให้ครูนะ ช่วงนี้ครูกำลังเครียดเรื่องเอกสารงานเอกสารก็เลย จะทำอะไรให้ กินแล้วมันชื่นใจมันแก้เครียดนะครูเอกสารเยอะนะเป็นกองเลย เอ้ยมันดูดีครูดู โอ้ เต็มแก้วเลยใช่ไหม ไม่พูดแต่ไม่พูดแบบวันนั้นนะพอแล้ว <laughs> พอแล้ว
พอแล้ว
เอ้ยแต่กลิ่นหอม
พอแล้วพระเยอะแล้ว
อ่ะ นี่ให้คุณครูทดลองก็ดูก่อนมาเอากล่องมาเดี๋ยวไทย คนเครียดเรื่องเอกสาร
หัวฟูพระจะไทยทำไมเนี่ย
ฮะ รสชาติเป็นยังไง
หวานซ่า หวานหวานซ่าซ่าหอมหอม
อ่ะครู
อร่อยพระ
เดี๋ยวจะพระทดลองด้วย มีโยมเขาแซวว่าไอ้น้ำสับปะรดเนี่ย พระทำแล้วหรือทำเป็นพิธีหรือเปล่า
น้ำอะไรนะ
น้ำสับปะรด ทำเป็นพิธีหรือเปล่าทำถ่ายคลิปเสร็จก็เสร็จแล้วก็เททิ้งไม่เคยเททิ้งเพราะพระเนี่ย
อ๋อ
เสียดายของทุกครั้ง เสียดายของทำแล้วก็พระชันทุกครั้งแหละก็ เราทำแล้วนะไม่ใช่ว่าทำเป็นพิธีเพื่อหลอกคนว่าเอ๊ะทำเสร็จแล้วก็ ถ่ายคลิปเสร็จเททิ้งไม่เคยพระทำแล้วก็ชันทุกครั้ง
อืมเสียของ
เดี๋ยว เสียของ
ใส่ไข่ยังพระยังฉันมาแล้ว
อันนี้ต่างประเทศเขาจริงเขาใส่ไข่นะ
อืม
ต่างประเทศเดี๋ยวต่อพระ ถ้า
แต่ถ้าใส่ไข่เมื่อไหร่พระก็ไม่ต้องเผื่อครูหรอกนะ
ไม่มีโควิดเนี่ย แม่ถ้าไม่มีโควิดแต่พระจะไปไทยต่างประเทศมาให้ดู
อืม
ไทยมา ก็ รสชาติเขาดีนะเนี่ย นุ่มรสนุ่ม
มันหอม
ไอ้นี่รสนี้สตรอเบอรี่มันหอมก็ซ่าแบบน้ำเคี่ยวนี่มันซ่าอยู่แล้ว ก็รสชาติดีเห็นคนต่อคิวกันเยอะนี่จริงอะ
เขาใช้น้ำแฟนต้านี่เลยเหรอ
เฟนต้า แต่ ต่างประเทศเขาเป็น อีกศาสนาหนึ่งนะ เขาต้องป้องกันไว้ว่า อะไรที่เกี่ยวกับ กินแล้วมันผิดกฎของเขาอ่ะเขาไม่กินเนี่ย
อืม
แบบ ศาสนาพราหมณ์อะไรเนี่ยเขาจะกินแล้วผิดกฎเขาไม่กิน แต่ เขาจะแตกต่างกันนิดนึงของบางอย่างอาจจะแตกต่างนิดนึง ก็เดี๋ยวถ้า มีโอกาส ไปไทยตามประเทศมาให้ดู ว่า ของแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นเนี่ย มีเยอะแบบเคยเห็นไหมแบบ นมเนี่ยไข่ไก่อะไก่กำลังฝักตัวเป็นอ่อนๆนี่เขาเอาไปหนึ่ง
เออเคยเห็น
เขามากินกันเขาใส่
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มเขาก็ใส่พริกไทยลงไปใส่พริกไทยพริกไทยกับน้ำส้มสายชูแล้วใส่ เกลือไปนิดนึงแค่นี้แหละเขาก็จิ้มกัน
อืม
ดึงออกมานั้นเป็นคน นี่พระไปเจอนะอ้าวเฮ้ยดีมากเลย เคยพาเจ้าวาด ไปดู <laughs> อันนี้ทำทุกครั้งชันทุกครั้งก็คลิปนี้ มาทดลองทำแบบ อินเดียเขาดูที่เขาต่อคิวซื้อกันเยอะเลยน้ำสไปน้ำเคียวสไปไม่ใช่เฮโรบอยนะใส่นมคนก็คลิปนี้
แฟนต้าแฟนต้า
แฟนตาก็ คลิปนี้ก็จบคลิปก็เพียงเท่านี้ขอเจริญพร ก็อร่อยดีนะ